กระทรวงสาธารณสุขค่ะพร้อมฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ให้เด็กหญิงป.5 ป้องกันมะเร็งปากมดลูกในเดือนธันวาคมนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวในที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมติรับทราบความคืบหน้าการจัดหาวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกชนิด 9 สายพันธุ์เพื่อเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับเด็กหญิงป.5 โดยจะทยอยส่งมอบวัคซีนให้ครบ 773,500 โดสในปีนี้และกำหนดเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกชนิด 9 สายพันธุ์ให้กับเด็กหญิงป.5 ในเดือนธันวาคม 2567 ที่จังหวัดปทุมธานีเป็นที่แรกแล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศโดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2568 นอกจากนี้ทางสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิ์ล้างไตทางช่องท้องด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 อีกด้วย ขณะที่องค์การเภสัชกรรมมีแผนในการส่งมอบวัคซีนภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 รวมทั้งหมดจะได้รับวัคซีน 773,500 โดสที่พร้อมฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายและตามแผนจะดำเนินการฉีดวัคซีนให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2568 ทางด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าทางสำนักงานประกันสังคมค่ะก็ได้ให้สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ในระบบประกันสังคมที่ป่วยสามารถล้างไตทางช่องท้องด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติได้เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแม้เวลากลางคืนขณะหลับโดยได้รับสิทธิ์ค่าวางท่อสำหรับการล้างไตทางช่องท้องด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติโดยจ่ายค่าวางท่อรับส่งน้ำยาเข้าออกช่องท้องพร้อมอุปกรณ์ให้แก่ผู้ประกันตนหรือสถานพยาบาลไม่เกิน 20,000 บาทต่อรายต่อ 2 ปีรวมถึงค่าบริการสำหรับการทำ APD โดยจะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์จากการบำบัดทดแทนไตกรณีการล้างช่องท้องด้วยเครื่องอัตโนมัติแก่สถานพยาบาลที่ให้การรักษาซึ่งเป็นสถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการล้างช่องท้องด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติโดยผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองจ่ายในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 32,700 บาทต่อเดือนครอบคลุมค่าตรวจรักษาค่าเครื่องล้างไตอัตโนมัติค่าน้ำยาและค่าอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลไปติดตั้งที่บ้านผู้ป่วยนะคะเพื่อให้พร้อมใช้งานค่าซ่อมหรือค่าเปลี่ยนเครื่องมือเมื่อมีปัญหามีค่าสอนผู้ป่วยและญาติโดยพยาบาลรวมถึงมีบริการ call center ตลอด 24 ชั่วโมง